บลูทูธเข้ามาเครื่องนะครับเป็น Hospital นะครับนี่เครื่องดีเลยนี่ รุ่นนี้เลยครับนี่พอดีผมแกะ หน้ากากออกไปบ้างแล้วแกะเครื่องบ้างแล้วนี่ครับ Hospital รุ่นนี้อาการเสียงเขา เห็นเขาบอกว่าโดนน้ำ แล้วเปิดไม่ติดเลยแต่เขาบอกว่าชาร์จได้นะแต่เปิดไม่ติด ผมก็ยังไม่ได้ลองชาร์จเลยนะลองชาร์จได้ป่ะหรอกขอแกะเลย นี่ฮะบอร์ดข้างบนอยู่นี่ ไอแพรขึ้นมาครับมีบอร์ดปิดเปิดอยู่นี่นะครับเนี่ย แต่เขาบอกว่ามันเปิดไม่ติดเดี๋ยวผมขอวัดไฟก่อนวัดไฟ ปุ่มกดก่อนว่ามาหรือเปล่าโอเคนะครับ รุ่นนี้ที่เคยซ่อมไปนะลายปริ้นบอร์ดใต้เนี้ย ชอบขาดเป็นสนิมขาดนะที่เคยซ่อมไปนะ ลายปริ้นขาดเดี๋ยวผมขอวัด ไฟก่อนว่ามีไฟมาไหม ไฟเปิดเครื่องมาหรือเปล่า น่าจะไฟไม่ 3.5 ก็ 7 โวลต์นะครับต้องดู เครื่อง ผมลองเช็คลายแล้วไฟลายไฟนี้ไม่มีมานะ นี่ไม่มีไฟมาแต่ไฟที่สายแพรนี่มีมาแสดงว่า เนี่ยอย่างที่ผมบอกรุ่นเนี้ยชอบเสียคือลายปริ้น ใต้บอร์ดเนี่ยขาดนะครับเนี่ยอันนี้ผมลองใช้ มิเตอร์ลากให้มันช็อตกันนะให้มันเชื่อมลงกาวอ่ะเครื่องติดแล้ว แสดงว่าเดี๋ยวขอแกะปุ่มนี่มาแล้วแต่ปิดไม่ได้นะเพราะว่า เหมือนลายมันขาดครับ เดี๋ยวขอ แกะดูข้างในก่อนครับเนี่ยใต้บอร์ดเนี้ย ลายชอบขาดโอเคนะครับ เครื่องเขาโดนน้ำครับ FC บอกเครื่องโดนน้ำมาเนี่ยน้ำมันเข้าไปอยู่ใต้บอร์ดได้ว่าอะไรนะมาช็อตลายปริ้นขาดนะครับ โอเคเดี๋ยวขอแกะบอร์ดกันครับ นะครับเนี่ย ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับ ลายมันขาดลายก็ปกติแต่นี่มันขาดเนี่ยมันขาดอยู่ในรูนี่พวกนี้นะครับนี่ ครับ มันจะขาดอยู่ในรูเนี่ยมันเชื่อมไม่ถึงกันนะฮะเชื่อมไม่ถึงกับข้างบนนะครับเนี่ย ต้องใช้มิเตอร์วัดนะครับถึงจะรู้ถ้ามองเงี้ยเราไม่รู้ครับว่ามันลายมันขาด คือในปิ้นข้างบนมันขาดในรูเนี้ย มันไม่ถึงกันครับ ในรูเนี่ยมันเชื่อมไม่ถึงกันครับมันขาดที่ตรงรูนี่นะครับ น้ำมันเข้าไปขังครับแล้วมันช็อตเป็นสนิมอะไรเงี้ยครับ ก็สรุปเป็น ลายขาดครับนี่ต่อลายนะครับเนี่ย เนี่ย โอเคลายไฟนะครับอันนี้เป็นลายไฟนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกัน เดี๋ยวครับลองเปิดเครื่องครับ โอเคนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเชื่อมต่อเลย test เลยนะครับ test ไปในตัว โอเคนะครับ ก็อันใช้ได้นะ
Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ครับ บลูทูธ Hospital ครับ เครื่องโดนน้ำครับ
As you fade away.
สาเหตุคือ บอร์ดช็อตนะครับ ลายปริ้นขาดเลยนะครับ ลายไฟช็อตครับลายปริ้นขาดนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อลายใหม่ก็เป็นการใช้งานได้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก ปุ่มก็ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ ปกติเพราะมันขาดลายเดียวครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับบลูทูธ Hospital บอร์ดโดนน้ำนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็เหลือเดี๋ยวแค่ประกอบกลับกันนั่นเองครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ
Fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.